สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับอรรถพลคนสร้างตัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอา ตอไม้ออกนะครับผม เอา เอา ดูเจ้าพลังครับ โอ้โห เอาลากไม้นะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ผมพูดไม่ค่อยชัดหรอกครับ ตอนเด็กผมโดนเย็บ ตรงลิ้นพอดีนะครับผม ผมก็เลยพูดไม่ค่อยจะชัดนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับที่พูดไม่ชัดครับ แต่แต่ผมก็ดีใจนะที่เขามาคอมเมนต์นะครับผม เข้ามาติเตือนได้นะครับผมผมจะคอยปรับปรุงตัวนะครับผม นี่แคทสามสองศูนย์นะครับผม คนเมืองคนเหนือเขาเรียกว่าสามร้อยยี่นะครับผม ผมคนลำปางนะครับผมพูดเมืองพูดไทยบ้างเมืองบ้างนะครับผม เจอกับ เจอกับซีรีส์ห้าร้อยนะครับผม ปกติจะเอาฝาท้ายออกครับตอนนี้วันนี้ไม่เอาออกครับผม ดูว่าจะติดไหมเนาะ คงไม่ติดนะครับผม คนใส่เขาใส่รู้รู้อยู่นะครับผม งานแบบนี้เราก็มานะครับผม บุ้งกีนี้เสียนะครับผมไม่ค่อยดีนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขา standby ไว้หนึ่งแล้วครับผม สามสองศูนย์คันนี้ roller หกตัวนะครับ carrier สองตัวนะครับผม เล็กๆน้อยๆก็เอานะครับผม เอาหมดละครับช่วงนี้โควิดระบาดนะครับผม งานไม่ค่อยมีนะครับผมเดือดร้อนนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผม เอาตอไม้ออกนะครับผม เดี๋ยวเราก็เอาไปทิ้งนะครับ ก็ดูไหมว่าดูว่าจะติดไหมนะครับผม เอาเต็มนะครับ เดี๋ยวนะครับ
โอ้หน่อยยังนะ สลักกันได้นะ
ตอนนี้
ฮะ ที่สลักมา
ตอนนี้เรามาอยู่ในซีรีส์ห้าร้อยนะครับ ข้างนอกมันร้อนจัดนะครับผม ร้อนมากๆนะครับ คนตัวดำๆอย่างผมก็ต้องอยู่ในแอร์นะครับผม มันร้อนนะครับผม ซีรีส์ห้าร้อยครับร้อยเจ็ดห้านะครับผม high speed นะครับ ดูแรงแค่ไหน
ใส่หำเลย
มาครับเรามาถึงที่เทแล้วครับผมตอนนี้นะครับผม
โอ้เข้าตรงนี้
เอา ดูครับยาวไป ดูว่าจะติดฝาท้ายไหมนะครับผม เอายาวไป เอ้า เดินหน้าครับผม คงไม่ติดนะครับผม ติดนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับ อ้าวโอเคนะครับผมฝีมือใช้ได้นะครับผม ไม่ติดนะครับผม โอ้โหอย่างสวยครับสวยงามครับผม นี่ครับมาเทตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเอาลงไปเอาอีกเที่ยวนึงนะครับผม ตอนนี้เราก็ไปใส่อีกหนึ่งเที่ยวนะครับผม อยู่ในคันนี้ก็เย็นๆหน่อยนะครับผมผมชอบเย็นนะครับ
เออ
ผมคนตัวดำหน้ามอมแมมนะครับผม
แอร์เย็น
ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับกับช่องอรรถพลคนสร้างตัวนะครับผม
กดกดซับตะไคร้
อ๋อพอแล้วมั้ง
เรียบร้อย อ๋อนี่ออกกันนะครับสู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
อ๋อมาแล้วครับเสร็จแล้วครับผมสองเที่ยวเราก็มาแล้ว มาแล้วครับผมอันนี้แมกก้าร้อยห้าสิบนะครับผม เราจะไปไหนทำไงนะครับผมจะเดินไปหรือว่า ขี่รถไปนะครับขึ้นรถไปนะครับผม สงสัยจะขึ้นรถนะครับผม เอาครับขึ้นรถนะครับผม ดูกันยาวๆไปครับ ขึ้นรถนะครับผมขึ้นรถนะครับ แคทสามสองศูนย์ครับคนนี้เซียนนะครับผม ใช้ได้นะครับฝีมือครับผม เด็ดขาดครับผม คนนี้เด็ดขาดนะครับผม เดี๋ยว คลิปนี้ชมยาวๆเลยครับเดี๋ยวเอาไปลงอีกนะครับผม คลิปนี้เด็ดขาดเลยครับ อันนี้ฝาท้ายเตี้ยขับเบาะนะครับผม ไม่งั้นก็ติด ขึ้นแบบนี้ครับสลุยครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นมาอยู่ข้างบนนู่นนะครับผม จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูครับลงทุนนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วครับผม เรามาขึ้นอยู่หลังรถเลยนะครับผม โอ้โหลงทุนกันมากนะครับ อ้าวมาแล้วครับมือเอกนี่มือเอกครับเฉียบขาดอยู่ที่คนนี้นะครับผม แอบถ่ายแอบถ่ายครับโอ้โหเฉียบขาดอยู่ที่คนนี้นะครับผม ปล่อยนะครับผม ยาวๆดูกันยาวไปแล้วครับผม ภาพไม่ค่อยนิ่งนะครับผมเพราะผมอยู่บนรถนะครับผม บนรถบัคโคเลยนะครับ ถอยถอย นี่นะครับฝีมือนะครับผม ไป ยาวไปครับผม สายไฟเยอะอยู่เอาการนะครับผม ผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับผมพยายามปรับปรุงนะครับผมจะพยายามปรับปรุงนะครับ ลิ้นผม โดนเย็บนะครับผม คลิปนี้ยาวเลยครับยาว อ่านี่รถตามนะครับผม ต้องมีรถตามรถส่งน้ำมันนะครับผม ต้องเป็นไทเกอร์อย่างนี้เพราะว่าแรงอย่างเงี้ย เราอยู่ดูข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวสายไฟจะรัดคอ ตายห่านะ เดี๋ยวเดี๋ยว เลย อ่าสายไฟนะครับผม อ่า ไทยคนไทยก็เฉียบขาดเหมือนกันนะครับผม <laughs> เฉียบขาดเรื่องสายไฟแค่นั้นนะ <coughs> ทางแคบประการนะครับผม ยาวไปครับยาวไปครับผมตั้งแต่โควิดนี้ผมไม่ค่อยจะได้ถ่ายเลยนะครับผม กลัวโรคเหมือนกันนะครับผม เข้าป่าเข้าดงที่ไหนไม่รู้นะครับ อ๋อ พอไอเสียนี่ควันเยอะนะ แก่แก่แก่เอาการนะครับผมแก่เอาเรื่องจัด เดี๋ยวรอชม แมคโครลงนะครับผม อย่างนี้ผมขอพักไว้ก่อนนะครับ แคบนะครับผมถนนแคบมากนะครับ ตามมาเป็นขบวนครับลูกเป็ดน้อยนะครับผม